มาฟังนิทานบ้านนาลันกันครับ ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นาลันด้วยครับ
เรื่องฝันของหนูอยากเป็นนักบินอวกาศ จินนี่เป็นลิงช่างซักช่างถามทุกเรื่อง มันมักตั้งคำถามว่าทำไมล่ะ เป็นไปได้ยังไงกัน และมันพยายามค้นคว้าหาคำตอบอยู่เสมอ ทอมมี่เป็นลิงเฉลียวฉลาด เก่งเรื่องการสร้างและประดิษฐ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เอาละเสร็จแล้ว มันรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่สร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆจนสำเร็จ เลนนี่เป็นลิงที่สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่เป็นเครื่องบินลำใหม่ของพวกเรา แม้ว่าจะล้มเหลวสักกี่ครั้ง มันก็ยังลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ จินนี่ ทอมมี่ และเลนนี่เป็นเพื่อนรักกัน พวกมันสนิทกันมาก ทั้งสามมักมารวมตัวกันที่บ้านตอไม้เพื่อพูดคุย และประดิษฐ์สิ่งต่างๆ วันนี้พวกมันมาชวนกันสร้างอะไรนะ ว้าว พวกมันสร้างกล้องดูดาวกันสุดยอดจริง ขณะที่กำลังเพ่งมองดวงดาวกันนั้น จินนี่ก็มีคำถามว่า พวกเธออยากไปอวกาศกันไหม อยากไปสิ งั้นเรามาเป็นนักบินอวกาศกันเถอะ เยี่ยมไปเลย เราจะได้ไปในที่ที่ไม่มีใครเคยไป ทอมมี่และเลนนี่เห็นด้วย เพื่อนรักทั้งสามพากันไปยังศูนย์ฝึกนักบินอวกาศ ศูนย์ฝึกนักบินอวกาศมีขนาดใหญ่มหึมา มีจรวดและเครื่องจักรที่ทันสมัยจำนวนมาก หัวใจของสามสหายเต้นแรงและเร็วเพราะความตื่นเต้น พวกมันเข้ารับการตรวจร่างกายเพื่อทดสอบว่าร่างกายแข็งแรง สามารถทนกับสภาพความอึดอัดและไม่สบายตัวได้หรือไม่ เพราะถ้าร่างกายไม่แข็งแรง พวกมันอาจจะเจ็บป่วยอย่างรุนแรงเมื่อออกไปสู่นอกโลก จากนั้นพวกมันต้องทดสอบความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และความรู้เกี่ยวกับดวงดาวอื่นๆนอกโลก ข้อสอบยากมาก แต่พวกมันก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดี ยินดีด้วยนะ จินนี่ ทอมมี่ และเลนนี่ พวกเธอสอบผ่านแล้ว เย้ชโย ชโย พวกมันกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ การฝึกการเดินทางออกไปนอกโลกเริ่มขึ้นแล้ว ทั้งสามต้องเข้าไปฝึกในยานจำลองที่หมุนเป็นวงกลม และฝึกในยานจำลองใต้น้ำอีกด้วย การฝึกหนักและเข้มข้นมาก จนพวกมันรู้สึกวิงเวียนและคลื่นไส้ แต่ก็สามารถผ่านการฝึกไปได้ด้วยดี พวกมันต้องเรียนกับศาสตราจารย์นกฮูกวันละหลายๆชั่วโมงอีกด้วย นักบินอวกาศจะต้องรู้เรื่องโลกและจักรวาลให้มากๆ ต้องเชี่ยวชาญเรื่องยานอวกาศ และต้องทำการทดลองให้สำเร็จ นอกจากนั้นนักบินอวกาศต้องค้นคว้าวิจัยความแตกต่าง ระหว่างโลกกับวัตถุต่างๆในจักรวาลอีกด้วย หลังจากที่เพื่อนรักทั้งสามผ่านการฝึกแล้ว ก็ได้รับเลือกให้เป็นนักบินอวกาศ พวกมันน้ำตาไหลด้วยความดีใจ และพูดอย่างกล้าหาญว่า พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกของเราพัฒนาและก้าวหน้ายิ่งขึ้น สามสหายผู้กล้าหาญได้ปรากฏตัวทางโทรทัศน์เพื่อให้คนทั้งโลกได้รู้จัก และแล้ววันที่ปล่อยยานมาถึง การปล่อยยานเข้ามาใกล้แล้วนับ 3 2 1 ยิง ยานอวกาศพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เย้ พวกเราทำสำเร็จแล้ว ไม่เพียงแต่นักวิทยาศาสตร์ในแผนกอวกาศเท่านั้นที่ตื่นเต้น แต่นักวิทยาศาสตร์ทั่วทั้งโลกก็พากันตื่นเต้นกับการปล่อยยานอวกาศครั้งนี้ด้วย โลกที่มองจากอวกาศนั้นสวยงามมาก โลกของเราเต็มไปด้วยสีฟ้าสวยและมีชีวิตชีวา สามสหายภูมิใจกับโลกของเรายิ่งนัก ดวงดาวต่างๆทำให้ห้วงอวกาศเปล่งประกายสว่างไสว ทอมมี่มั่นใจแล้วว่า ยานอวกาศของพวกมันกำลังมุ่งตรงไปยังทิศทางที่ถูกต้องแล้ว เลนนี่ก้าวออกไปนอกยานอวกาศ เพื่อตรวจสอบว่ามีชิ้นส่วนใดแตกหักบ้าง ส่วนจินนี่กำลังทำการทดลองที่ยุ่งยากซับซ้อน เมื่อถึงเวลานอน ทั้งสามเข้าไปนอนในถุงนอนขนาดใหญ่ที่แขวนติดไว้ข้างฝา และในที่สุดสามสหายก็กลับถึงโลกอย่างปลอดภัย และได้รับการต้อนรับกลับบ้านอย่างอบอุ่น ฉันอยากไปเที่ยวอวกาศอีกจังเลย ทอมมี่พูดขึ้น ครั้งต่อไปฉันอยากเจอมนุษย์ต่างดาว พวกเธอว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม จินนี่ถามขึ้น ต้องไปสำรวจดูแล้วล่ะ เลนนี่ตอบ สามสหายวาดฝันถึงการท่องอวกาศครั้งต่อไป พวกมันภูมิใจและมีความสุขมากที่สุด
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนารักด้วยครับ